สวัสดีวันสงกรานต์จ้าพ่อแม่พี่น้อง เอ่อสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะคนอื่นเขาหยุดงานหมด ข่อยต้องไปเฮ็ดงานคือเก่า นั่นแหละ ก็บ่เป็นหยังจ้ะคนละเฮาอยู่บ่ได้ เฮาบ่ได้อยู่บ้านเฮาเนาะเฮาอยู่บ้านเมืองเขา สงกรานต์ปีนี้ก็ยังอยู่อังกฤษคือเก่าจ้ะ ก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่า เตรียมตัวสิไปเฮ็ดงานแล้วก็เลยสิมาบอกพี่น้องเนาะว่า สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ก็ว่าเตรียมของเลยจ้ะพี่น้อง กะ สิไปอันซึ่งสิบ่ได้ไปสงกรานต์ก็สิ ไปฮอดช่วงสงกรานต์ก็สิไปช่วงนี้ก็ ซ้ำว่าสงกรานต์นะพี่น้องเนาะฮ้อนคือเก่าอยู่ <laughs> ฮ้อนคือเก่าถึงสิสงกรานต์บ่สงกรานต์ก็โอเคก็บ่เป็นหยังจ้ะแต่มีของฝากจ้ะ ไปซื้อของฝากมาพี่น้องนี่ น้องจะไปยัง ยังเห็นบ่ แว่นตาจ้ะ ซื้อแว่นตามาพี่น้อง ซื้อแว่นตาสายตามา ไปฝากคนบ้านเฮา ไง อันหนึ่งกับสามปอนด์สองปอนด์ร้อยกว่าบาทพี่น้องร้อยกว่าบาทถามว่ามันมันแพงบ่บ่แพงดอกจ้ะแต่ เฮาก็ให้ด้วย น้ำใจเนาะพี่น้องเนาะนำแว่นตาสายตาอ่านหนังสือพี่น้อง สำหรับคนสิสายตาสองร้อยก็มีสองร้อยอันเล่นสองร้อยนะแล้วก็ร้อยห้าสิบเนี่ยพี่น้องประมาณนี้เนาะ ให้เพิ่นได้ใส่เนาะเอาไปฝากเพิ่นเพิ่นก็จะได้ใส่กันเฮาใส่แบบทนุถนอมแน่กับประมาณสัก ปีสองปีก็ใส่ได้อยู่นะพี่น้องนะนี่ นี่ หลายอันอยู่พี่น้อง เล่นสองร้อยเล่นร้อยห้าสิบมีอันแว่นตาแล้วก็มีอันกระเป๋าไว้ใส่น้ำใส่ไว้เก็บแว่นตาเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว สองร้อยกว่าบาทเอ้ยร้อยกว่าบาทเนาะก็บ่เป็นหยังก็ ถูกแต่มันก็มี มากด้วยน้ำใจนะพี่น้องเนาะข้อยก็อยากให้พี่น้องได้ใส่ ไปฝากเพิ่น เพราะว่าคนบ้านเฮาก็บ่ว่าแต่ผู้ใดดอกอายุ ส่ำนี้ไปแล้วส่ำทุกข่อยไปแล้วลางคนก็ย่างอ่อนกว่านี้นะอ่อนกว่านี้ก็สายตาก็บ่ดีเนาะสายตาก็บ่ดีก็ แนมบ่ค่อยอ่านหนังสือบ่ค่อยเขียนชัดอะนะพี่น้อง สันอ่านหนังสือก็บ่ค่อยเห็นชัดก็ ต้องใส่แว่นตาเนาะ ยามไปเมืองไปหยังก็ยามไป ธุระเอกสารหยังนะพี่น้องเนาะก็ เอาใส่กระเป๋าไปนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเอาไปก็ได้ เอาใส่กระเป๋าไปนำกระเป๋าไปเมืองไปหยังก็ได้ยามเฮาไป เฮ็ดธุระนะพี่น้องเฮ็ดธุระก็ใส่แว่นตา พอได้มันชัดเจนทุกอย่างเนาะ บ่ต้องไปอายเขาบ่ต้องไปอายว่าโอ้ยใส่แว่นตาเฒ่าซั่นซี่ซี่บ่ต้องไปอายดอกข้อยยังบ่อายทุกมื้อน่ะข้อยยังใส่อันนี้ ลางเทื่อแต่ก่อนก็บ่ค่อยใส่แต่พอใส่แล้วมันติดแต่เป็นนี่พี่น้องนี่ข้อยก็ใส่คือกัน <laughs> ข้อยก็ใส่คือกันยามมัน เบิ่งอันอีหยังโตน้อยๆน่ะก็ก็ใส่ จริงๆอะธรรมดาก็บ่ได้ใส่ดอกแต่ว่ายามเบิ่งโตหนังสือหยังในน้อยๆน่ะ ก็ต้องใส่นะเพราะว่า อย่าไปมั่นใจเจ้าของปานนั้นอย่าคิดว่าเจ้าของบ่เฒ่าเฒ่าก็คือต้องเฒ่าบอกว่าเฒ่าบ่แม่นโอ๊ยบ่กล้าใส่ย้านเฒ่าซั่นซี้ บ่บ่ต้องไปอายจ้ะ ความแก่มีกันทุกคน อันผู้ใดที่หัวฮ่าๆมื้อนี้โอ้ยซั่นสิ มื้ออื่นเพิ่นก็ได้มื้อฮื้อหรือปีหน้าเพิ่นก็ได้คือกัน <laughs> บ่ต้องไปอั่นบ่ต้องไปเครียดให้เขาพร้อมบ่ต้องไปว่าให้เขาทุกคนก็ได้คือกันทุกคนนะพี่น้องแนวหมู่นี้โรค โรคชรามีกันทุกคน ว่าแต่แต่ละคนนั่นลางคนก็สิฮอดชราบ่ก็สิบ่ตายก่อนน่ะนะพี่น้อง <laughs> เรื่องของเรื่อง <laughs> นั่นแหละพี่น้องได้ของมาฝากพี่น้องเฮา ได้เสื้อผ้าแน่ เนาะ ได้เสื้อผ้าแน่จักอันลางเทื่อเสื้อผ้ากะอยู่เมืองนอกสไตล์เมืองนอกกับเมืองบ้านเฮามันก็แตกต่างกันเนาะพี่น้องก็ก็บ่ได้ซื้อหลายจังแต่ก่อนนะเสื้อผ้าก็ ซื้อจักเล็กจักน้อยนะเพราะว่ามันสไตล์มันแตกต่างกันน่ะนะพี่น้องลางเทื่อสไตล์เมืองนอกกับอันเมืองไทยเฮาก็ลางเทื่อกับเมืองไทยเฮาก็ คันว่าเมืองไทยเฮาก็ต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิดอะเนาะใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยนะได้ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย คันว่าสไตล์เมืองนอกก็สิใส่อัน เว้าแน่แหว่งแน่แหว่งแน่นั่นน่ะนะเว้านั่นแหว่งนี่นะพี่น้องก็ก็เลยบ่ค่อยกล้าซื้อหลายเนาะเพราะว่าย่านบ้านเฮาก็ วัฒนธรรมเนาะเขาก็บ่กล้าใส่สินะ เขาก็บ่ค่อยกล้าใส่กันเอาไปใส่มันก็ต้องไปเย็บต่อเติมว่างั้นเย็บต่อเติมมันเนี่ยมันก็สิเสียทรงเสื้อผ้านะพี่น้องเสื้อผ้าก็สิเสียทรงก็เบิ่งบ่งามนะนะก็เลยอั่นบ่ค่อยได้เอาแนวมันนั้นหลายซุมื้อทุกมื้อนะแต่ก่อนก็โอ้ยตื่นเต้นเนาะอยากเอาไปฝากพี่น้องบ้านเฮา พอเอาไปแล้วเพิ่นก็เออเพิ่นก็ใส่ล่ะเฮาก็ว่าเขาบ่ได้เพราะว่าสไตล์คนละอย่างกันเนาะ สไตล์คนละอย่างกันก็เลย เอาแนวโมนี่ที่ทุกคนใส่ล่ะกันแน่แม่นทุกคนจริงๆแล้ว แว่นตาเนี่ยก็ซื้อไปเกือบทุกปีทุกปีเลยพี่น้องค่อยซื้อไปซื้อไปมากไปหน่อยซื้อไปให้เพิ่นลางคนก็เอาไปไปใส่เนี่ยพี่น้องได้ใส่หลายคนเนี่ยยังใส่หลายคนอยู่เสมอกันยังใส่มีอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ไปหลายปีจังเนาะบ่ได้ไปหลายปีตั้งแต่ มีโควิดนะพี่น้องก็บ่ได้ไปเนาะ ตั้งแต่มีโควิดก็บ่ได้ไปก็สิพังหมดละมั้งปะนี่ ก็สิพังหมดแล้วล่ะก็เลยซื้อไปใหม่เนาะ ซื้อไปแจกคนบ้านเฮา ซื้อไปแจกผู้ใดก็ได้เนาะสามารถที่ใส่ได้ แต่กันใส่อ่านหนังสือแต่ลางคนเขาก็ใส่ยางก็ได้นะ แต่สำหรับข่อยก็ใส่ยางแล้วก็เวียนหัว คันใส่ยางแล้วเวียนหัวกันว่าใส่นั่งอยู่หม้องนี้นะก็ใส่อ่านหนังสือนะเห็นชัดโพดพี่น้องเห็นฮอดอัน อีหยังอีหยังพุ่นนะแกแต่กันใส่ยางนะก็ใส่ยางบ่ได้ แต่ลางคนเพิ่นก็ใส่ยางได้มันแล้วแต่สายตาคนเนาะ แต่ ก็ลองเบิ่งนั่นล่ะผู้ใดเฮ็ดจังใดได้ก็แล้วแต่เพิ่นว่าให้ก็ไปแล้วเพิ่นก็มีความสุขกับการให้ ก็หวังว่าพี่น้องทุกคนเฮาใส่แล้วก็จะมีความสุขในการอ่านหนังสือเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนี่แหละของฝากจ้า มีจักอันเนาะมีสิบกว่าอันด้วยนี่ มีสิบกว่าอันพี่น้อง สิบกว่าอันมานั่นไปซื้อมา ไปซื้อมาไปไว้ฝากผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หนุ่มจังหมู่เฮาเนี่ยล่ะของข่อยก็ยังใส่กระเฒ่าแล้วเนาะ ไม่คิดว่าเจ้าของกระเฒ่าเจ้าของกระเฒ่าแล้วอืม นั่นแหละ ก็เลยว่ามามานี่ว่า มาสวัสดีปีใหม่ไทยเฮาเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังเฮ็ดงานคือเก่ากันมาเฮาก็หยุดตั้งแต่ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะพี่น้องมาแม่นบ่ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าพุ่นละสิบหกสิบเจ็ดตั้งเปิดงานเลยนะกันบ้านเฮาเนาะ สมัยก่อนเฮ็ดงานโรงงานก็จะได้กลับบ้านแต่ส่วนมาก คนก็สิกลับบ้านปีใหม่หลายนะพี่น้องเนาะกลับบ้านปีใหม่หลาย เป็นปีใหม่ของไทยเฮาเนาะทุกคนก็ไปเล่นน้ำ สาดน้ำสงกรานต์กันเนาะไปเล่นนัวหัวมวน ไปพอพี่น้องพบปะสร้างสรรค์ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละข่อยก็บ่ได้ไป ก็สิไปที่หลังเนาะ ก็จะไปที่หลังกันเลย เอาของมาให้พี่น้องเบิ่งว่าอันนี้ของฝากเด้อ ของฝากพี่น้องเฮา อยู่บ้าน ได้ของฝาก กะ อยากให้ทุกคนได้ใส่อยากให้ทุกคนได้เบิ่งอ่านหนังสือเห็นชัดเนาะ ก็มีของฝากนำจักเล็กจักน้อยมาบอกพี่น้อง ว่า ได้ของฝากไปฝากพี่น้องเด้ออยู่บ้านเฮา นั่นล่ะจังใดพี่น้องก็เล่นสงกรานต์ก็ให้มีความสุขเนาะอย่า ให้มันมีเรื่องหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะบ่ว่าแต่ อิหยังก็ได้ ทุกปีก็ มีแต่เรื่องนี้เรื่องนั้นก็หวังว่าปีนี้ทุกคนก็จะมีความสุขกับการเล่นสงกรานต์ อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นสงกรานต์บ่ว่าแต่ อยู่ไสก็สร้างเนาะ ประเภทประเพณีไทยเฮาก็จะมีความสุขกันนั่นแหละพี่น้อง แต่หลายๆปีมาแล้วก็เขาก็บ่ให้เล่นเนาะมันเป็นเพราะว่า อันเรื่องอันโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละโรคโควิดโควิดนี่แหละ เขาจึงบ่ให้พี่น้องได้เล่นเนาะแต่ปีนี้เขาก็ปล่อยแล้ว ให้พี่น้องได้เล่นสนุกสนานมีความสุขกันก็อยากให้พี่น้องได้มีความสุขนำกัน นั่นแหละเล่นน้ำเล่นท่ากะเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะสมควรจังใดจังใดเนาะ จังใดสิสมควรจังใดสิบ่สมควรกะอย่าเล่นมัน เนาะเกิดปัญหาตอนเล่นมันมีความสุขอยู่แต่ปัญหาเกิดขึ้นมากอะ มันบ่ได้ทุกข์ผู้เดียวทุกข์หมดบ้านได้มานี่ ทุกข์หมดบ้านได้มานี่ อืม ว่าแต่ผู้ใดก็ได้ ทุกข์หมดบ้านบัดยามสุขก็สุขผู้เดียวบัดยามทุกข์ก็ทุกข์หมดบ้าน นั่นแหละให้ระวังเอาเด้อพี่น้องเนาะ นั่นน่ะบ่ว่าแต่ ลูกเพิ่นหลานเพิ่นลูกเพิ่นหลานโตน่ะคือกันหมด คือพอมันก็วัยเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นน้ำวัยคนนำเนาะ วัยของคนสนุกสนานกำลังม่วน ก็ก็เคยเล่นสงกรานต์ เคยเล่นอยู่แต่ก็บ่ได้อันตรายปานนั้นเนาะก็เล่นอยู่ มีขีดจำกัดเจ้าของเล่นเนาะ มีขีดจำกัดเล่นได้แค่ใด นั่นล่ะ ฝรั่งฝรั่งก็ไปเล่นบ้านเฮาหลายได้ช่วงนี้ เล่นสงกรานต์บ้านเฮา อยากให้พี่น้องเล่นสนุกสนานนำกัน นั่นแหละจังใดก็ปลอดภัยกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาบอกบอกพี่น้องหลายๆอย่างนี่แหละสวัสดีปีใหม่สง สวัสดีปีใหม่ไทยเฮาน้ำแล้วก็จะมาบอกพี่น้องว่านี่เด้อของฝากสิไปเร็วๆนี้ นั่นแหละจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้อง หนาวจ้ะพี่น้องหนาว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 อยู่อังกฤษหนาวแห้งเนาะอยู่บ้านเฮาละแล่นหาน้ำอยู่บ้านนี่ก็แล่นหาไฟผิงเนาะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อ โอเคจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ Happy สงกรานต์จ้า ไปพี่น้องเฮ็ดงานนำกัน ไป